บางครั้งเราก็ต้องออกจากโลกชั่วคราวแห่งนี้ เพื่อกลับมารีเซ็ตตัวเองบ้างนะครับทุกคน สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะพูดถึงเรื่องของการออกจากโลกชั่วคราวแห่งนี้แล้วกลับมารีเซ็ตตัวเองครับ คำพูดนี้บางคนอาจจะเข้าใจและบางคนก็ยังไม่เข้าใจ มันหมายความว่าณขณะนี้นะครับการที่เรามีชีวิตอยู่ในปัจจุบันนี้ มันเป็นเพียงการใช้ชีวิตชั่วคราวบนโลกแห่งนี้เพียงเท่านั้น ไม่มีใครอยู่กับโลกนี้ไปได้ตลอดกาลในร่างกายร่างกายนี้ครับ ฉะนั้นวันนี้เราใช้ร่างกายนี้ในการทำอะไรบ้างในแต่ละวัน อาจจะอยู่ด้วยความวุ่นวาย อาจจะอยู่ด้วยความเร่งรีบรีบร้อนในแต่ละวัน หรืออาจจะอยู่ด้วยความปล่อยวางผ่อนคลาย คุณอยู่ในกลุ่มไหนนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันนะครับ แล้วการที่บอกว่ารีเซ็ตตัวเองหมายความว่าบางครั้งเราก็ต้องยอมศิโรราบให้กับธรรมชาติแห่งนี้บ้าง เพราะในวันสุดท้ายร่างกายนี้จะกลับสู่ธรรมชาติ แต่ธรรมชาติจะยังดำเนินต่อไปอีกนานแสนนาน ฉะนั้นถึงเวลาครับทุกคนที่เราจะกลับมารีเซ็ตตัวเอง วันนี้อาเธอร์จะทำสมาธิครับ เวลา เก้านาฬิกาเก้านาที ศูนย์เก้าศูนย์เก้า ในการพาทุกคนทำสมาธิให้กลับมาสู่ตัวเองเพื่อรีเซ็ตภายในของตัวเอง เรามาเจอกันเวลา ศูนย์เก้าศูนย์เก้า นะครับ ถ้าคุณต้องการทำสมาธิร่วมกัน หลังจากทำสมาธิคุณจะรู้สึกผ่อนคลาย เบาสบายโล่งครับทุกคน แล้วกลับมาดำเนินชีวิตที่เหลืออยู่ให้มีความสุขอีกครั้งหนึ่งด้วยกันนะครับดำเนินชีวิตให้มีความสุขที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เรามาเจอกันนะครับในการทำสมาธิเช้านี้นะครับ แล้วเจอกันนะครับ ฝากทุกคนกดคอมเมนต์ด้วยนะครับ ว่าใครรอเจอพิมพ์รอเจอว่าคอมเมนต์ว่ารอเจอนะครับ ฝากกดหัวใจ ฝากกดบันทึกโพสต์แล้วกดแชร์ไปด้วยนะครับ ให้กับเพื่อนของเราได้เข้ามาเจอกัน กลับมาไลฟ์แล้วนะครับทุกคน และทุกคนชอบนะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ